แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาแล้วนะคะ ข่าวดีช่วยเหลือน้ำท่วมทั่วประเทศ เงินด่วนธนาคารออมสิน ช่วยน้ำท่วมทั่วประเทศ น้ำท่วมภาคเหนือ ให้กู้เงินไม่คิดดอกยืมฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมีหลักประกันกู้ซ่อมบ้านได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการซ่อม พร้อมออกมาตรการช่วยเหลือเร่งด่วนตามนโยบายรัฐบาล ทั้งพักหนี้ลดดอกเบี้ยและมาตรการสินเชื่อ เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยธนาคารออมสินปล่อยสินเชื่อเงินด่วนช่วยน้ำท่วมทั่วประเทศ น้ำท่วมภาคเหนือ ให้กู้เงินยืมฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมีหลักประกัน สามารถกู้ซ่อมบ้านได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการซ่อมพร้อมออกมาตรการช่วยเหลือเร่งด่วน ตามนโยบายรัฐบาลทั้งพักหนี้ลดดอกเบี้ยและมาตรการสินเชื่อ โดยล่าสุดนายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสิน เปิดเผยว่าจากสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันในหลายจังหวัดของประเทศได้สร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินและส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของลูกค้าประชาชนเป็นอย่างมาก ธนาคารออมสินได้ออกชุดมาตรการช่วยเหลือเร่งด่วน ตามนโยบายรัฐบาลทั้งพักหนี้ลดดอกเบี้ยและมาตรการสินเชื่อ เงื่อนไขเงินด่วนธนาคารออมสินช่วยน้ำท่วมทั่วประเทศนะคะ ผู้ประสบภัยที่มีความจำเป็นต้องใช้เงินกู้ฉุกเฉิน สามารถยื่นขอสินเชื่อได้สองประเภทด้วยกันนะคะ หนึ่ง สินเชื่อฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติผ่อนเกณฑ์อนุมัตินะคะ สำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตประจำวันหรือฟื้นฟูอาชีพ ไม่ต้องมีหลักประกันและไม่มีผู้ค้ำประกัน วงเงินกู้สูงสุดไม่เกินรายละ หนึ่งหมื่น บาท ระยะเวลาผ่อนชำระไม่เกิน สิบห้า เดือน อัตราดอกเบี้ยคงที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเฉพาะ สาม เดือนแรกนะคะ หลังจากนั้นเดือนที่สี่เป็นต้นไปคิดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน สามารถติดต่อขอสินเชื่อที่ธนาคารออมสินสาขาภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่ประสบภัยโดยเปิดให้ยื่นขอสินเชื่อได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สอง สินเชื่อเคหะแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม สำหรับลูกค้าเดิมและประชาชนทั่วไปที่บ้านเรือน หรือที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม มีความจำเป็นต้องต่อเติมหรือซ่อมแซมในส่วนที่เสียหาย ให้วงเงินกู้สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินอัตราดอกเบี้ยลดพิเศษเฉลี่ย สาม ปีแรกจะอยู่ที่ สามจุดสองสามสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ปีที่หนึ่ง อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ปีที่สองถึงสาม สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดย เอ็ม อาร์ อาร์ อยู่ที่ สองจุด เจ็ดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปีที่สี่เป็นต้นไปอยู่ที่ ห้าจุดแปดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เอ็ม อาร์ อาร์ อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทางด้านมาตรการพักหนี้ภัยน้ำท่วมนะคะ ลูกหนี้ธนาคารออมสินที่ได้รับผลกระทบในช่วงนี้ให้พักชำระหนี้เงินต้นเป็นระยะเวลา สาม เดือน จ่ายดอกเบี้ยครึ่งหนึ่งส่วนดอกเบี้ยที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งธนาคารลดให้ เป็นระยะเวลา สาม เดือน สำหรับลูกค้าสินเชื่อรายย่อยทั้งบุคคลและ เอส เอ็ม อี ที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน สิบ ล้านบาท ไม่รวมลูกค้าสินเชื่อแก่ลูกหนี้ตามธุรกรรมนโยบายหรือ พี เอส เอ หรือโครงการผ่อนปรนอื่นๆนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถแจ้งความประสงค์ขอเข้ามาตรการผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน หรือติดต่อที่ธนาคารออมสิน ในพื้นที่ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ มาแล้วนะคะ เงินด่วนออมสินให้ยืม หนึ่งหมื่น บาท ไม่คิดดอกเบี้ย ช่วยน้ำท่วมกู้ซ่อมบ้านได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์